ทางด้านของพลตรีจำลองศรีเมืองนะคะแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่เห็นว่าแม้ว่าแกนนำและแนวร่วมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะได้รับประโยชน์จากการนิรโทษกรรมแต่ก็ไม่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้บ้านเมืองเสียหายและก็จะคัดค้านในเรื่องนี้อย่างเต็มที่ขณะเดียวกันนะคะพลตรีจำลองก็ตำหนิการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดไปดูงานต่างประเทศในช่วงนี้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งค่ะ
เมื่อเราออกมาต่อสู้เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมืองแล้วอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราไม่เห็นจำเป็นที่ต้องให้มีการนิรโทษกรรมยกตัวอย่างตัวผมก็ได้นะฮะ ว่าเมื่อปี 35 ผมถูกติดตารางติดคุกทั้งคุกตำรวจและคุกทหาร ผมก็เห็นโวยเลย พอมาคราวต่อมาในตอนที่มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เมื่อเดือนตุลา ผมก็ถูกติดคุกอีกพอออกไปลงคะแนนเลือกตั้งถูกติดคุกตั้งแต่วันที่5 ตุลาผมก็ไม่เห็นจะว่าอะไรเลย เพราะฉะนั้นประชาชน จะเห็นชัดนะครับว่า กลุ่มเราคณะของเรา ไม่ได้ เห็นด้วย มีแต่ว่าเราคัดค้านอย่างเต็มที่แม้การนิรโทษกรรมเราอาจจะได้ประโยชน์บ้างก็ตามแต่ทำให้มันไม่ถูก ทำให้มันทำให้บ้านเมืองเสียหายเรารักษาบ้านเมืองไว้ไม่ดีกว่าหรือแทนที่จะมาเห็นกับประโยชน์ส่วนตัว